ต่อไปนี้ขอให้ ญาติโยมทั้งหลายพากันตั้งใจ ที่จะทำความสงบคือนั่งสมาธิกันต่อไป ในเบื้องต้นนี้ อาตมาจะได้เป็นผู้นำ ให้ทุกคนว่าตาม ข้าพเจ้า ระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธพุทโธพุทโธ ให้นึกไว้ในใจนั่งขัดสมาธิ ขาเบื้องขวาทับขาเบื้องซ้าย มือเบื้องขวาหงายทับมือเบื้องซ้าย วางไว้บนตักนึกพุทโธในใจ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น บำเพ็ญพระบารมีมา สี่อสงไขยแสนกัป เมื่อมาถึงชาติสุดท้าย พระองค์เกิดเป็นกษัตริย์ เสียแล้วสละราชสมบัติ เสด็จออกบรรพชา หวังเพื่อที่จะรื้อสัตว์ขนสัตว์ ให้พ้นจากโอคะสงสารให้จงได้ พระองค์จึงได้ทรงบำเพ็ญความเพียร ตลอดระยะเวลาอันยาวนานถึง6 ปี เมื่อพระองค์จะได้ตรัสรู้ในวันนั้น พระองค์ก็ยังนั่งสมาธิตั้งแต่หัวค่ำจนกระทั่งถึงแจ้ง กว่าแต่ที่พระองค์จะได้ธรรมะ มาสั่งสอนพวกเรานั้น พระองค์ต้องได้ บากบั่นทำทุกสิ่งทุกอย่าง สละชีวิตของพระองค์ เรียกว่า เอาชีวิตเป็นเดิมพัน จึงสามารถได้ธรรมะอันวิเศษ มาแนะนำสั่งสอนพวกเรา เมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้หมายความว่าได้เป็นพระอรหันต์แล้ว ก็ไม่เห็นจำเป็นที่พระองค์จะต้องไปขวนขวายให้ลำบาก เพราะว่ากิเลสของพระองค์ก็หมดแล้ว พระองค์ก็เข้าสู่พระนิพพานได้แล้วอย่างสบาย แต่ว่า ภาระของพระองค์ยังไม่หมด พระองค์จึงได้ขวนขวายที่จะประกาศศาสนธรรม ให้ประชาชนคนทั้งหลายนั้น ได้พากันพบเห็น หรือได้พากันพ้นทุกข์ตามพระองค์ไปด้วย คำสั่งสอนที่พระองค์ได้ทรงแสดงนั้น ก็ทรงแสดงอย่างตรงไปตรงมา คือแสดงอย่างที่ว่าใครจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ แต่ของจริงมันมีอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์ได้ทรงประกาศพระพุทธศาสนาในครั้งแรก จึงได้มีผู้ มาปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระองค์ ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ได้สำเร็จเป็นพระอริยบุคคลมากมาย ธรรมะคำสั่งสอนเหล่านั้น ก็ได้สืบต่อกันมาจนกระทั่งถึงบัดนี้ ก็เป็นเวลา 2,500 กว่าปีมานี้ ธรรมะที่พระพุทธเจ้าแนะนำอย่างไรในสมัยโน้น ในปัจจุบัน 2,500 กว่าปี ก็ยังเป็นธรรมะของเดิม เช่นอย่างที่พระองค์แสดง อิทธิบาทสี่ก็เดิม อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอัฏฐังคิกมรรคแปด ก็ดังเดิม ข้อความอันเดิม เช่นอย่างที่พระองค์ทรงแสดงธรรมจักร ว่าส่วนทั้งสองไม่ควรเสพคือกามสุขัลลิกานุโยค และอัตตกิลมัฏฐานุโยค นั่นก็คือ พระองค์ได้ทรงแสดงเมื่อ 2,000 กว่าปีมานี้ บัดนี้เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาพาลนสียังอิสิปตเน ก็ยังเป็นคำเดิมอยู่นั่นเอง และ เมื่อพระองค์ทรงแสดงต่อไปก็ทรงแสดงอายะเมวะอริโย อัตถังคิโกมัคโค คือมรรคทั้งแปด และก็พระองค์ก็ได้ทรงแสดงถึงอริยสัจสี่ อริยสัจสี่นั้นทรงแสดงถึงทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขา และใน อริยสัจข้อที่สองพระองค์ก็ทรงแสดง ถึงว่าสมุทัยยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิคา ละสหคตาตตระตตราภินันทินิกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ในนิโรธสัจพระองค์ก็ได้ทรงแสดงว่า อเสสันวิราคนิโรธา ตลอดจนกระทั่งที่พระองค์ทรงแสดงถึง กิเลสที่ไม่มีส่วนเหลือ ในอริยสัจข้อสุดท้าย พระองค์ก็ทรงแสดงว่าอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโค ก็คือมรรคแปด นี่ก็แสดงให้เห็นชัดเจนว่าเมื่อครั้งพระพุทธเจ้าแสดงให้แก่ท่านปัญจวัคคีย์ข้อความใด ข้อความนั้นก็ยังปรากฏอยู่ในจนถึงปัจจุบัน ยาวกีวันจเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังดวาดสาการังยถาภูตังยนะดัสนังนะสวิสุทธังอโหสิ เมื่อใด เรายังไม่รู้ ซึ่งเวียนไปสามรอบ หมายถึงว่าสัจธรรมอริยสัจสี่นั้น จะต้องมีกิจญาณ กตญาณสัจจญาณทั้งสามเวียนไปสามสี่ก็เรียกว่า12ถ้ายังไม่ได้ตรัสรู้ถึงอาการ12นี้เมื่อไร เราก็ยังจะไม่ประกาศตัวของเราว่าเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายะโตจะโขเมภิกขเวอิเมสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังดวาดสาการังยถาภูตังญาณดัสนังสุวิสุทธังอโหสิ ก็ในเมื่อเราสามารถตรัสรู้อริยสัจ อันที่เรียกว่าเวียนไป โดยรอบสามอาการ12แล้ว เราจึงกล้าสามารถที่จะประกาศตัวเองว่าเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระองค์ตรัสอย่างนี้แล้ว พระองค์ท่านปัญจวัคคีย์ก็ มีท่านพระอัญญาโกณฑัญญะเป็นต้น ก็มีดวงตาเห็นธรรม ดวงตาเห็นธรรมที่ปรากฏขึ้นในครั้งแรกนั้นคือ ยังกินจิสมุทัยธรรมัง สัพบันตังนิโรธธรรมัง ธรรมทั้งหลายเกิดขึ้นเป็นธรรมดาธรรมทั้งหลายเหล่านั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา ในครั้งที่พระพุทธเจ้า 2,000 กว่าปีมาโน้นคำสั่งสอนอย่างนี้ มาในปัจจุบันคำสั่งสอนก็ยังปรากฏอยู่อย่างนี้เหมือนกันนั่นเอง ในครั้งพุทธกาลนั้น หรือว่าในครั้งกโนน มนุษย์ผู้คนทั้งหลายก็เหมือนกัน คือมี ขาสองแขนสองศีรษะหนึ่งคือหมายความว่ามีรูปร่างเช่นเดียวกัน ในปัจจุบันเราก็ขาสองแขนสองศีรษะหนึ่งเช่นเดียวกัน ก็ไม่มีอะไรแตกต่างกันไป มีสติมีปัญญามีความคิด สมัยก่อนนู้นยังใช้ลากเกวียนกัน มาสมัยเรายังเจริญถึงขั้นมีจรวด หรือว่ามีเครื่องบิน เมื่อว่าถึงหัวคิดความคิดภายใน ต่างๆเหล่านี้ในปัจจุบัน หัวคิดของคนสมัยนี้ก็ยังกว้างไกลกว่าสมัยก่อน แล้วมีหรือที่เราจะไม่สามารถ ที่จะเข้าใจธรรมะ อันวิเศษของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ย่อมจะต้องมีความเข้าใจแน่นอน และก็ย่อมที่จะต้องสามารถบรรลุธรรมได้เช่นเดียวกัน เพราะตอนที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพานนั้น พระองค์ก็ยังทรงตรัสว่า ตรัสแก่ท่าน ตรัสแก่สุภัททปริพาชก ผู้ที่มาบวชใน วาระสุดท้ายเรียกว่า ปัจฉิมสาวกสาวกองค์สุดท้าย พระองค์ทรงตรัสแก่ท่านสุภัททปริพาชกว่า ตราบใดที่มรรคแปดยังอยู่ ตราบนั้นพระอรหันต์จะไม่ว่างจากโลก คำตรัสที่พระองค์ตรัสเป็นปัจฉิมวาจา ก็คือคำนี้เอง ว่าอามันตยามิโวภิกขเวปฏิเวทยามิโวภิกขเว วยธรรมาขยธรรมาสังขารา อัปมาเดนะสัมปาเดถะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราจะบอกแก่เธอทั้งหลายว่า สังขารนี้มันเป็นของเสื่อมไปและสิ้นไป เธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด เมื่อพระองค์ทรงตรัสว่ามรรคแปดยังอยู่ตราบใด พระอรหันต์ก็จะไม่ว่างจากโลก เพราะฉะนั้นจึงไม่ได้เป็นการแปลกแตกต่างกันแต่อย่างใด เมื่อเราเปรียบสมัยโน้นและมาสมัยนี้ เมื่อตอนที่พระองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานนั้น พระอานนท์ได้ทูลถามว่า พระองค์จะทรงแต่งตั้งผู้ใดแทนพระองค์ในการที่พระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ทรงตรัสตอบแก่พระอานนท์ว่า เมื่อหลังจากที่เราปรินิพพานแล้วนั้น ธรรมะคำสั่งสอน 84,000 พระธรรมขันธ์ นี้แหละที่จะเป็นศาสดาแทนเรา ก็เป็นอันว่าคำธรรมะต่างๆที่เราพากันปฏิบัติ หรือมีข้อธรรมะที่เราพากันสวดกันอยู่ทุกวันนี้ นี่แหละที่เป็นศาสดาแทนพระองค์ เพราะฉะนั้นความแตกต่างต่างๆนี่มันก็ไม่มีอะไรแตกต่าง เมื่อมาสมัยครั้งโน้นและมาถึงสมัยปัจจุบัน เพราะฉะนั้นจึงเป็นโอกาสหรือว่ามีโอกาสหรือว่าสมควรแก่โอกาส ที่เราจะพากันกระทำได้ เราจะบรรลุธรรมข้อไหน เราจะดำเนินจิตไปถึงขั้นใด เราจะสามารถฝึกฝนเอาจริงจังกันแค่ไหน ก็อยู่ที่ตัวของเรา เพราะว่าธรรมะคำสั่งสอนนั้นมีอยู่พร้อมมูลแล้ว มีอยู่ทุกสิ่งทุกอย่าง จะเป็นสมถะก็มี จะเป็นวิปัสสนาก็มี จะเป็นโพชฌงค์7ก็มี เป็นมรรค8ก็มี มีอยู่พร้อมแล้ว พร้อมที่เราจะปฏิบัติ ทีนี้เมื่อเป็นเช่นนี้ เรามาในปัจจุบันทำไมคนจึงบรรลุได้น้อยนักหนา อันนี้เราไปโทษบุญโทษวาสนามันก็ไม่ถูก แต่เราจะต้องโทษความสามารถในตัวของบุคคล เช่นอย่างเรามีความสามารถแค่ไหน เราได้พากันปฏิบัติจริงจังกันแค่ไหน ถ้าหากว่าเราย้อนไปถึงว่าในสมัยครั้งพระพุทธเจ้านั้นท่านทำความเพียรกัน เรายกตัวอย่างเช่นท่านพระสารีบุตร ก่อนแต่ที่ท่านจะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์นั้น ท่านใช้เวลา1 เดือนที่ท่านเดินจงกรมนั่งสมาธิอยู่ ใช้เวลา15 วัน ส่วน ใช้เวลา1 เดือน ส่วนพระโมคคัลลานั้น ใช้เวลาถึง15 วัน อย่างนี้ หรือท่านจักขุบาลเถระท่านก็นั่งสมาธิตลอด3 เดือน อย่างนี้ หรือท่านพระโสนะ ท่านก็เดินจงกรมจนกระทั่งเท้าแตกอย่างนี้ อย่างที่องค์ที่ ท่านลาน้องสาวของท่านไปบวช ในขณะที่ท่านไป ลาไปบวชนั้นท่านก็ไม่ได้มอบสมบัติไว้ให้แก่ใคร น้องสาวขี้โลภ จึงได้จ้างคนไปฆ่าพี่ชายซะ ในขณะท่านบวชแล้วไปนั่งสมาธิอยู่ในป่า ทางฝ่ายน้องสาวจ้างคนไป 4,000 4 คนคนละพันกหาปณะ แล้วก็ไปที่พระพี่ชายถือกระบองไปคนละอัน เมื่อพี่ชายถามว่าพวกเธอมาทำไม พวกโจรก็บอกโดยตรงบอกว่าน้องสาวใช้ให้มาฆ่าท่านต้องการสมบัติ ท่านก็บอกว่าได้แต่ว่าอย่าเพิ่งตีทีเดียวให้ตายก็แล้วกัน บอกให้คนหนึ่งก็เลยตีหัวเข่าซ้ายก่อนหัวเข่าแตกไป คนหนึ่งก็ตีหัวเข่าขวาหัวเข่าขวาก็แตกไป คนหนึ่งตีไหล่ซ้ายไหล่ซ้ายก็หักไป ในขณะที่คนหนึ่งกำลังตีไหล่ขวานั่นเอง ท่านก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ แล้วท่านก็บอกว่าเธอจงกลับไปบอกน้อง สาวเรา บอกว่าให้ เพิ่มค่าจ้างอีกคนละ 1,000 และทรัพย์สมบัติไม่ต้องการแล้ว ความเพียรที่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นท่านทำก็ไม่ย่อย ต่างองค์ต่างที่ท่านก็พากันบักบั่นหนักหนา ถ้าหากว่ามาเปรียบเทียบความเพียรของเราในสมัยนี้มันก็ยังห่างไกลท่านอีกมาก เพราะฉะนั้นผู้ที่ต้องการอยากจะบรรลุนั้น ก็มีความประสงค์ต้องการอยากจะบรรลุธรรมนั้นก็สามารถที่จะทำให้บรรลุธรรมได้ ในเมื่อเราใช้ความเพียรอย่างเต็มที่ พระพุทธองค์ยังได้ทรงตรัส ยืนยันไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตรว่า ถ้าบุคคลผู้ใด พากันปฏิบัติมหาสติปัฏฐาน อย่างเต็มที่แล้ว อย่างช้าที่สุดก็7 ปี อย่างเร็วที่สุดก็7 วัน คือพระองค์ไม่ได้ทรงแสดงถึงว่า คนนั้นต้องมีวาสนาอย่างนั้นคนนี้ต้องมีวาสนาอย่างนี้ต้องทำมาแล้วเท่านั้นต้องทำมาแล้วเท่านี้จึงจะมาปฏิบัติมหาสติปัฏฐานได้ก็หาไม่ เพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์บัญญัติมหาสติปัฏฐานขึ้น ผู้ใดต้องการอยากจะพ้นจากทุกข์ได้บรรลุธรรม ก็ปฏิบัติมหาสติปัฏฐานไปก็แล้วกัน7 ปีอายุของเราก็คงพอถึงที่จะบรรลุได้ แต่ถ้าหากว่ามีความตั้งใจจริง7 วันก็อาจบรรลุ เพราะอะไรเพราะว่ามหาสติปัฏฐานนั้นเป็นหนทางตรงเรียกว่าหนทางเข้าสู่ความบรรลุเป็นทางตรงที่สุด ทางตรงที่สุดนั่นก็คือ มหาสติปัฏฐานสี่ ที่ท่านแสดงเอาไว้ว่าให้พิจารณามหาสติปัฏฐานนี้ตลอดระยะเวลามิให้ขาด ไม่ว่าจะเป็นกลางวันไม่ว่าจะเป็นกลางคืน เพราะฉะนั้นท่านได้แสดงในมหาสติปัฏฐานว่า อัญเยนะชังคติกังอัญเยนะพาหติกังอัญเยนะหานุติกัง ให้พิจารณามองดูที่กระดูก ให้พิจารณามองดู ถึงการตายลงไปวันหนึ่ง2 วัน 5 วันเน่าเหม็น หรือพิจารณากระดูกคางกระดูกแขนกระดูกขาอย่างนี้ การที่พิจารณานั้นท่านก็แสดงต่อไปอีกว่าการที่พิจารณานั้นคือการพิจารณา ตลอดระยะเวลา อภิกันโตปฏิกันโต อภิกันโตปฏิกันโตก้าวไปข้างหน้าถอยมาข้างหลังก็มีสติอโลกิเตวิโลกิเตมองไปข้างซ้ายมองมาข้างขวา ก็มีสติ หรือว่าเวลาที่พุญชิเตขายิเตสายิเต พุญญิเตเวลารับประทานขายิเตเวลาดื่ม ก็ต้องมีสติ สังฆาติปตะจีวรธารเนสัมปชานกรีโหติ ในเมื่อเวลาครองจีวรหรือผ้าสังฆติเป็นปริมณฑล ก็ให้มีสติ ตุนหีภาเวแม้ในขณะที่นิ่งอยู่ก็ยังต้องให้มีสติ อุจจาระปัสสาวะกัมเมสัมปชานกรีโหติ ในเมื่อถ่ายอุจจาระและปัสสาวะก็ยังต้องให้มีสติ คือให้มีสติทุกขณะทุกเวลา ในระยะ7 ปี ก็สามารถที่จะบรรลุ มรรคผลธรรมพิเศษได้อย่างต่ำที่สุดก็เป็นพระโสดาบันอย่างสูงที่สุดก็ได้เป็นพระอรหันต์ นี่คือการปฏิบัติมหาสติปัฏฐาน อย่างที่ท่านแสดงว่าภิกันเตปฏิกันเตอโลกิเตวิโลกิเต ขายิเตสายิเต สัมปชานกรีโหตินั่นก็คือหมายความว่าเหลียวไปข้างซ้ายแลมาข้างขวาก้าวไปข้างหน้าถอยมาข้างหลัง เวลาที่ถ่ายอุจจาระปัสสาวะเวลาครองจีวรเวลา ที่ ฉันหรือเวลานิ่งอยู่ ทุกอิริยาบถต้องมีสติมีสติอยู่ที่ไหนท่านก็เปรียบเหมือนกันกับว่านายช่างกลึง นายช่างกลึงเวลาจะกลึงดึงไม้ที่จะเอามากลึงเป็นรูปร่างต่างๆนั้น ย่อมจะต้องรู้ว่าการดึงไม้นั้น สั้นแค่ไหนการดึงไม้นั้นยาวแค่ไหน ก็เหมือนกันกับกำหนด สติของเราที่มีอยู่ลมหายใจเข้าสั้นแค่ไหนออกยาวแค่ไหนมีสติทุกลมหายใจเข้าออก อย่างนี้ใครทำได้ก็สามารถที่จะบรรลุได้ เมื่อมีสติอยู่ที่นี่แล้วก็พิจารณา กายานุปัสสนาสติปัฏฐานเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานธัมมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ก็คือยกเอากายานุปัสสนาสติปัฏฐานนี้เป็นปฐมเหตุ พิจารณาให้เห็น ว่าร่างกายอันนี้ตายมาแล้วร่างกายอันนี้กำลังเผาอยู่ร่างกายอันนี้เหลือแต่โครงกระดูกเป็นต้น การพิจารณาอย่างนี้ อยู่ตลอดระยะเวลา นานเข้านานเข้าก็กลายเป็นสิ่งที่แจ้งประจักษ์คือหมายความว่าเกิดความสว่างขึ้น พิจารณาเห็นจริงแจ้งประจักษ์ลงไปก็กลับกลายเป็นสัจธรรม หรือกลายเป็นอริยสัจจะขึ้นมากลายเป็นวิปัสสนาขึ้นมา การดำเนินจิตที่มีสติในขั้นแรกนั้นก็คือสมถะ การพิจารณากายในขั้นต่อมาก็คือวิปัสสนา ทั้งสมถะทั้งวิปัสสนาก็มีอยู่ในมหาสติปัฏฐานสมบูรณ์บริบูรณ์ เพราะฉะนั้นจึงไม่ควรที่จะมีความสงสัยในกรณีใดๆในการที่เราจะตั้งใจปฏิบัติเพื่อความบรรลุเพื่อความสำเร็จ ในเมื่อเรา พิจารณาแล้วว่า เราเกิดมาในโลกนี้พอสมควรแก่การแล้ว ยังจะต้องคิดมาเกิดอีกหรือไร ถ้าหากว่าคิดว่ายังจะต้องมาเกิดอีกอันนั้นมันก็เป็นเรื่องหนึ่ง ที่ว่าเราจะต้องรวบรวมกิเลสต่างๆเอามาเก็บเอาไว้ แล้วก็เก็บกิเลสเหล่านั้นเอาไว้ต่อไป แล้วเราก็ปฏิบัติค่อยริดค่อยรอนไปทีละเล็กทีละน้อยแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อเราท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสารนั้นเราจะถึงแก่การประมาทเมื่อใด บางครั้งบางชาติเราอาจจะไปเกิดเป็นพระราชามหากษัตริย์เศรษฐีขบดีเราก็เลยไม่ได้ทันไม่มีเวลาที่จะมาคิด ถึงธรรมะต่างๆเกิดความประมาท หรือว่าเราเกิดไปยากจนข้นแค้นจนเกินไป ต้องไปทำ บาปทำกรรมทำโจรกรรมทำอะไรต่างๆในที่สุดก็ตกอยู่ในความประมาท หรือบางทีเราพลาดพลั้งไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เราก็ยิ่งเกิดความทุกข์ยากลำบากแสนเข็ญ ปฏิบัติธรรมอะไรก็ไม่ได้ นี่เรียกว่าวัฏจักรมันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราคิดว่าความเกิดแก่เจ็บตายที่เราเกิดแก่เจ็บตายมานั้นมากแล้วพอแล้วเราก็จะต้องหันเข้าปฏิบัติอย่างจริงจังกัน การปฏิบัติอย่างจริงจังนั้น ถึงอย่างไรก็ตามต้องได้บรรลุธรรมนี่เป็นสิ่งที่แน่นอน ไม่ต้องมีความสงสัยดังที่ได้อ้างเหตุผลมาให้ฟังอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลาย แม้ว่า เราจะยังไม่ถึงขั้น แต่เราก็ทำให้มันใกล้เคียง ไม่ถึงขั้นหมายถึงว่าความเพียรไม่ถึงขั้น แต่ว่าเราทำใกล้เคียงก็หมายความว่าเราก็ทำไม่น้อยเหมือนกัน เมื่อทำไม่น้อยเหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ก็จะมารวบรวมเป็นพลวะปัจจัย พลวะปัจจัยนี้คือปัจจัยในการที่จะส่งเสริมให้ เราได้รวบรวมความดีต่างๆนี้หรือรวบรวมพลังจิตให้เพิ่มขึ้นมากขึ้นตามลำดับ ถ้าหากว่าเรา สามารถที่จะกระทำอย่างจริงจังได้ เราก็จะสามารถย่นชาติของเรากลับย่นชาติให้มันสั้นเข้าไป อย่างผู้ใดได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันนี่ อย่างมากที่สุดก็เกิดมาเพียง7 ชาติเท่านั้น เรียกว่าสัตตคตุปรมะไม่เกิน7 ชาติหรือว่าโกลังโกละก็ไม่เกิน3 ชาติหรือว่าเอกาพิชีก็อีกชาติเดียวเท่านั้น นี่คือพระอริยะโสดาบันขั้นต่ำ เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายพุทธศาสนาเป็นของจริงเป็นของดีเป็นของวิเศษเราเกิดมาพบของวิเศษ เราก็อยู่ในท่ามกลางของวิเศษเราก็อยู่ในท่ามกลางธรรมะ เรียกว่าร่ำรวยเต็มที่ และแล้วเราจะพากัน คิดพิจารณาอย่างไรจะทอดทิ้งโอกาสอันนี้เสียมันก็เป็นเรื่องของเรา แต่ว่าถ้าหากว่าเราไม่ทิ้งโอกาส โอกาส จะต้องเป็นของเราแล้วก็จะสามารถพบเห็นธรรมที่อัศจรรย์ได้ ต่อไปนี้ก็ตั้งใจทำสมาธิกันต่อไป <coughs> ต่อ